สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจสาวสั่งเครื่องตัดหญ้าผ่านเว็บออนไลน์ วันที่ 16 พฤษภาคมร้อยตำรวจเอกหญิงสุภรัตน์อักษรประจักษ์อายุ 48 ปีรองสวผอ.สพท.3 ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 3 จังหวัดนครราชสีมาซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านพักในตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อประมาณปลายเดือนเมษายน 2564 ได้สั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าจากตลาดออนไลน์มาในราคา 734 บาทโดยต้นทางแจ้งว่ามาจากประเทศจีนและได้ลงสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางซึ่งตอนที่เลือกซื้อในออนไลน์ก็ได้ลองเปิดอ่านรีวิวสินค้าแล้วเห็นมีคนเข้ามาชมเยอะมีการพูดแนะนำสินค้าดีน่าใช้แต่ไม่มีรีวิวใช้ตนสังเกตเห็นว่ามีเพียงผู้หญิงที่มารีวิวชื่นชมว่าใช้ดีใช้ง่ายแต่ไม่ได้รีวิวเรื่องการใช้งานตนก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาสินค้ามาส่งเป็นช่วงที่ตนกำลังทำงานอยู่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 3 ตำบลจอหอจึงได้มารับสินค้าด้วยตนเองและในขณะที่ลงมารับสินค้าก็สังเกตเห็นว่าสั่งเครื่องตัดหญ้าแต่ทำไมกล่องที่ได้รับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผิดไปจากรูปแบบของสินค้าที่สั่งและเมื่อจับดูก็มีน้ำหนักเบาจึงเริ่มเอะใจบอกกับบริษัทขนส่งว่าขอเปิดดูสินค้าได้ไหมบริษัทขนส่งก็ให้เปิดดูและเมื่อเปิดออกมากลับพบว่ามีแต่ขยะเป็นขวดน้ำพลาสติกเก่าๆใส่มาในกล่องแทนที่จะเป็นเครื่องตัดหญ้าตามรูปที่สั่งรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจึงแจ้งยกเลิกสินค้าและให้ตีกลับสินค้าไปยังต้นทางที่ส่งมาหลังจากนั้นก็ได้ทักแชทไปยังบริษัทตลาดออนไลน์ทางบริษัทก็แจ้งว่าเป็นความผิดพลาดของฝ่ายโกดังสินค้าซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นถือว่าตนโชคดีที่ขอเปิดดูสินค้าก่อนไม่เช่นนั้นคงจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพมาหลอกเอาเงินในลักษณะนี้จึงอยากฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านที่ชอบสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบตลาดออนไลน์ว่าอยากให้ผู้ที่สั่งรับสินค้าด้วยตนเองจะได้ทราบว่าสินค้ามาตรงตามรูปแบบที่ได้สั่งไว้หรือไม่และหากผิดปกติขอให้เปิดดูก่อนรับสินค้าจะได้ไม่ต้องเสียรู้และเสียเงินฟรีให้กับกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ